สวัสดีครับพบกับอู่ต่อรถยกช่างเป็ดอีกตามเคยนะครับวันนี้เราก็ได้ทำสี แขนนะครับแล้วก็สี ตัวถังแล้วก็สีกระบะนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับเราทำอยู่2สีนะครับสีน้ำเงินนะครับควันไฟแสบตานะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับคันนี้แพ็คคู่นะครับจะมืดๆหน่อยนะครับเราถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับว่าเราทำสีเสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายให้ดูตอนสีแห้งแล้วก็ประกอบนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับวันนี้เรามางานที่พิจิตรนะครับแพ็คคู่นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับคันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาให้ดูเราพ่นในตัวกระบะนะครับเราพ่นในตัวกระบะนี่นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับคันนี้เป็นสตาร์ด้านะครับสตาร์ด้าตอนเดียวนะครับสตาร์ด้าตอนเดียวทำเป็นสีน้ำเงินนะครับทำเป็นสีน้ำเงินท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับอู่ต่อรถยกช่างเป็ดนะครับท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานนะครับติดต่อสอบถามกันได้เรื่องราคานะครับราคาเป็นกันเองนะครับ บริการถึงหน้าบ้านนะครับบริการถึงหน้าบ้านท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ นี่นะครับเราให้ดูกันนะครับเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้พร้อมประกอบนะครับพรุ่งนี้พร้อมประกอบนะครับพรุ่งนี้พร้อมประกอบแล้วนะครับส่งงานให้ลูกค้านะครับเป็นแพ็คคู่พรุ่งนี้จะทำสีคันนี้นะครับพรุ่งนี้จะทำสีคันนี้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับ เราให้ดู อุปกรณ์แขนนะครับแขนแล้วก็ทำเป็นสีแดงนะครับคันนี้ทำเป็นสีแดงนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับเบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนสีแห้งนะครับตอนสีแห้งแล้วก็ตอนเช้าๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ มืดแล้วนะครับจะเป็นดำๆหน่อยเราจะมองไม่เห็นว่าสี เข้าทุกจุดหรือไม่นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับเบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับโอเคนะครับพรุ่งนี้เรามาดู ตอนเช้าๆเราก่อนที่จะประกอบเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเราไปทุกจังหวัดนะครับเราไปทุกจังหวัดนะครับมี ลูกค้าทุกจังหวัดนะครับท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับบริการถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องจอดรถนะครับ ใช้เวลาต่ออยู่ 5 วันนะครับ ต่อคันนะครับ เวลาต่ออยู่ 5 วันต่อคันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้เรื่องราคานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ นี่จะมืดๆหน่อยนะครับ ตอนเช้าๆเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามีไฟแค่หลอดเดียวหลอดเล็กๆนะครับ มันจะมืดๆเราจะไม่เห็นว่าเงางามขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเรื่องราคากันได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับสวัสดีครับ